ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินคัดเลือก สาขาหน่วยงานสถานศึกษา ประเภทกศน.อำเภอ ดีเด่น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาทวี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสงขลา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาทวี ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ถนนเพชรเกษม ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวนิตยาจิตภักดี ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนาทวี มีบุคลากรทั้งหมด 40 คน ประกอบด้วย ข้าราชการครู จำนวน 12 คน บรรณารักษ์ จำนวน 1 คน พนักงานราชการ จำนวน 23 คน ครูจ้างเหมา จำนวน 2 คน ลูกจ้าง จำนวน 1 คน กศน.ตำบล 10 ตำบล และสถาบันศึกษาปน8 แห่ง การบริหารของกศน.อำเภอนาทวี มีด้วยกันทั้งหมด 4 ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่ 1 การบริหารงานทั่วไป ด้านที่ 2 การบริหารวิชาการ ด้านที่ 3 การบริหารงบประมาณและสินทรัพย์ ด้านที่ 4 การเรียนการสอน ผลงานที่ประสบความสำเร็จ ชื่อผลงาน การขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาทวี ยึดหลัก PDCA โดยเริ่มตั้งแต่การวางแผนพัฒนา กศน.อำเภอนาทวี ซึ่งเป็นสถานศึกษาพอเพียง ให้ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยมีการจัดทำแผนงาน โครงการ สอดแทรกการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกกิจกรรม กศน.อำเภอนาทวี ได้รับประกาศให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยการนำของนางสาวนิตยาจิตภักดี นำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่บุคลากร กศน.อำเภอนาทวี ผู้เรียน ผู้รับบริการ รวมทั้งภาคีเครือข่าย ซึ่งความสำเร็จดังกล่าว เกิดจากความร่วมมือ ร่วมใจของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ และขอขอบคุณ ครู และบุคลากร กศน.อำเภอนาทวีทุกคน ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานทุกภารกิจงานของกศน.อำเภอนาทวี ตลอดจนประสบความสำเร็จได้ตามจุดมุ่งหมายทุกประการ